แม่ครู่ได้ค่าน้ำมันเลย1,000 10,000แม่ครู่ได้หลายเท่า แบ่งก็พอค่ะคนละ5,000เนาะกินหัวคิวนะ เนาะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ นางนวรัตน์บุรินทร์เติมขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อถูกกายถูกใจคือได้ทำบุญมีความทุกข์หลายวันกันว่าเนาะ มีความทุกข์หลายคือได้ทำบุญมีความทุกข์คือเห็นแม่คู่พาลูกร้านเห็นพาลูกร้านค่ะติดตามอีพอตลอดใครจะว่าอะไรก็ค่ะ ลูกไม่สนใจวันนี้ถวายไปและ ให้ลูกมือโชคมือราบมือโชคมือหวานอึงนางนวรัตน์พ่อก็จะให้โชคเหมือนกัน มือหนึ่งสำหรับมือหนึ่งนะ ยืมสำหรับมือหนึ่งนะ
ครับปู่
ให้ไปลงทุนเลย ในเมืองอึงนางนวรัตน์ ถ้าฟ้ามาพ่อก็ให้ติ๊บไปเนาะ ให้ติ๊บอึงนางนวรัตน์แค่70 บาท70 บาทวันนี้นะ 70นะลูกนะให้70นะ
ครับปู่
เอาโชคมันรำด้วย บาทนี้ นายอุดมมุ่งสมัคร พร้อมครอบครัวนางเช้าน้ำตาเนาะนาลือเด็กชายอดิเทพมุ่งสมัคร ถวายองค์ปู่15,000 บาท ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เจริญเจริ
แม่บ่คารวะปู่บ่
ญ เจริญทุกคนทุกคน
บ่คารวะปู่บ่ เออแม่บ่คารวะปู่บ่
ร่ำรวย อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรียงน้ำรวมบุญรวมกุศลเข้ามา
เออคนละอันคนละอันกันคนละอัน ให้เราคารวะปู่เนาะ ครับโชคไปโชคมา
ขออวยพรให้ลูกให้ร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้คือผูกทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันสำหรับวันนี้มี70แล้วก็มี80ด้วยนะลูกนะ70และ80นะยิ้มนะ
ครับปู่
เขียนให้เขาบอกเขามา
ครับ ครับ
อันนี้ของใคร อันนี้นางตุ๋ยโชคบัณฑิตขอถวายองค์ปู่1,000 บาทขอจากปูจากอีหยังขอถวายปู1,000 บาทขออีหยัง
ขอพรจ้ะปู่เขียนว่าปู่
ขอจากปูจะขออย่างเราจากปู
ขอพรจ้ะ
ขอพรก็คือให้พรนั่นแหละขอจากปูพ่อกับงงหรือนักแตงโมทำไมหลงหน้าหลงหลังทำไมว่าท่านเข่าก็ยังหลงอยู่นะอีนักแตงโมก็ได้ ขอให้นางตุ๋ยโชคบัณฑิตเด้อขอให้มือโชคมือรักมือโชคมือหมายสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน้องขอให้ท้องไหลมาขอถึงเรื่องให้ผ่านให้พายออกไปเด้อลูกเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกวัน ขอให้พรแล้วนะลูกนะ มาคักมาเนี่ยละอีพอก็ได้
ผมเหียนผมเหียน
อันนี้ของใคร
ผมเหียนเขาถึง100
ว่าโอ้ยของเหียน มาคักมาเนี่ยอีนางผมเฮียนว่ะ ฉายาผมเฮียนนะ ผู้ติดตามน่ะ
ผู้จัดการปู่ผู้จัดการ
ก็ช่างเขายืมอย่ามาถอดนะ
<laughs>
ไม่ทันถึงคิวยืม
ครับปู่
ตอนนี้ของอึ่งนางผมเฮียนขอถวายองค์ปู่ตาสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์อีพอเอ้ยมาถึงจะมาขอ่อนมาคู่หลาย จังมันผู้จบผู้งามผู้ยืดยืมน้องผู้หนังเรื่อง
ครับปู่
มาแค่ขอ่อนอีแม่แค่ว่าค่ะ
ครับ
เอาจังคืออีพอขอน้ำใบบ่ว่าแข่งขอให้ผู้ขามือโขกมือหลักมือโขกมือหมันได้บ่ว่าแข่งอีนั่งผมเหี่ยบ้างเนาะลูกเนาะ ถามว่าเคาะเข็งเวียนห่างไหมมือถามหาโชคหาเราจะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะลูกนะพอคือให้ไปเรื่อยๆอีนั่งผมเหี่ย เอามือหนึ่งวะ
เอาค่ะเอา
เอาค่าน้ำมันนะลูกนะ
ค่ะ
ได้แรงเร็วเลยแรงร้อยเก้าสิบแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ได้แรงเร็วแรง190พ่อได้ไปเกินนะเกินน้ำบ่ได้นะ เกินน้ำบ่ได้หรือเขาจับนะ
เกินนี้บ่ได้แม่นบ่ปู่
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง190 อย่างเดียว
ห้ามเกินห้ามเกิน
190อย่างเดียวนะเอ็ม
ครับ
ค่ะ
นั่งผมเหือ
ให้เดินทางเวลาใดล่ะปู่
มือหนึ่งว่ะ
ครับ
มันก็เรียกแต่ใจเลย เขาบอกคนบ่ได้เด้อ
<laughs>
เมื่อนั่งไว้ก็คือพ่อบอกเมื่อทุกอย่าง
โอ้ยกับปู่
อาบน้ำก่อนได้พอว่ากันห้อนยังไปอาบน้ำนั่นแหละยืมจะต่อหลาย
ก็ว่าจาปู่ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
ทักถึงเมื่อนั่นละให้มันถือได้นั่นน่ะ ให้มันถือพอข้างไหน เดี๋ยวนี้พ่อก็จะหักคือนั่นก็จะหักว่าข้างว่าเนาะ นั่นขันจะขันคือกลับอีหรือนั่นน่ะ แวะเติมน้ำมันจะได้เหมือนเด้อ หูจักว่า
ค่ะ
อีน้ำผมเหี่ย
เติมจักบาท
แวะเติมน้ำมันวันนี้สำหรับวันนี้โอ้ช่วงบ่ายๆนี่
ช่วงบ่ายๆติปู่
เอาให้มันข้างเด้อเติมน้ำมันน่ะน้ำมันยังเหลือหน่อยอยู่
ช่วงบ่ายน้ำมันลงติปู่
น้ำมันขึ้นกว่าว่าลงหรือ
น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นก็คือพระเบามันถึงมือเขาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครับปู่
ให้นั่งผมยังไปเติมสัก17 บาท
17 บาท
17 บาท
17 บาทนะลูกนะ
มื้อนี้ตอนบ่าย่ให้เร็วๆเด้อ
ช่วงบายๆนะลูกนะช่วงบ่ายนะเร็วๆมันว่าท่านเร็วน้ำมันมันขายดีคือกัน
สิบ่ทันน้ำมัน
จัดให้พิเศษเอาติปู่นี่
คือเคยละช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายนะลูกนะอ้าวจะลืมว่าเป็นนะ
ครับปู่ สาธุสาธุครับ
โขกมันดำด้วยแล้วลูกเด้อ
ขายาวขายาว
อีนางก้านยาวว่ะ
จ้าปู่
เอาอีนางก้านยาวว่าไงจะรำวันไหนวันที่เกิดได้นะ
คารวะปู่ จ้าปู่
รำได้เนาะใส่ชุดขาวนะตามที่พ่อสั่งนั่นแหละ
จ้า จ้า จ้าปู่
ถ้างั้นพ่อเอาคืนหมดนะถ้าไม่รำอ่ะ
จ้าลำจ้าปู่
เดี๋ยวบาทคือบาทเลยเนาะ
จ้า
ตกลงว่าจะรำเนาะเนาะรำข้าระวะเชิงชักถือก็ลูกเด้อครูบาทมือของเข้าข้างห้าบ่คือเข้ากับบ่ได้หรือของมูนี่มันมาคู่กัน
จ้าปู่ จ้า จ้าปู่
เนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มือจริงติดตามตัวเราเหมือนเงานั่นแหละเนาะ
จ้าปู่
ขอให้มือโชคมือเรามือ
ส
ส
โชคมือหวานนะอีนางก้า
าธุสาธุสาธ
า
นุยาวนะลูกนะ
สา
สาธุ
จะลืมจะลืมลูกมา อีนางกระตาหรือว่าอีนางกระต่าย อีนางกระตารอดตายหายใจได้นิดเดียวอีพ่อมันไม่มีทุนนะอีพ่อจะทำยังไง แต่ว่าเป็นหยังดอกแล้วพอถือคอยลูกพี่ลูกพี่แกนะอีนางกระต่ายอยู่แล้วลูกเด้อ แต่ว่าจะร่างขวยมันรวนผู้หายกระตามมาลูกเนาะ
จ้า
ตามสังขารแหละลูกคนเกิดมาผู้หาย แต่ว่าแต่ผัวรอ เอาแต่คือให้ผัวอีนั่ง กระตาแสดงหนัง คู่กับบักเขือ ผู้ใดคือรักเล่นก็กัน ฮะ อีนั่งกระตาคือถ่าย โอ้ได้ผัวรอก็แบบ
คือเป็นนางเอกปู
แต่ว่าคือได้เนาะอีนั่งกระตาอีนั่งกระตาเท่าเด้อจะบอก ว่าคนผู้หายว่าเขาก่อน คือให้เรื่องเพื่อนของ เนื้อหนังไหม นี่อีหยังทอมหัวใจบ่
ขอซ่อมใจค่ะ
ขอ
ขอทอมหัวใจหัวใจหัวบ่ลูก
ขอ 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 เริ่มใหม่ได้บ่ เริ่มใหม่ได้บ่ แล้วก็อ้ายขอซ่อมใจ
บ่ไอ้ทอมหัวใจแหมหัวใจหัว
อ้ายขอซ่อมใจ
ไอ้ขอซ่อมใจ
อ้าย
โอ้ไอ้ขอทอมใจ
ครับ
พวกแสดงว่านั่นคือหัวใจหัว ต้องเอาอะไรไว้นั่งก็
อ้ายขอซ่อมใจ
ไอ้ขอเข้าใจเนาะ
ครับ
หาพระเอกก็เนี่ยเดี๋ยวหาพระเอกบ่ให้ถึง
ยิ้มเป็นอะไร
โอ้เข้าได้ หาเป็นพระออกพระเอก
เอาปูรอดเอาปูรอด ปูไปแสดงให้แน่
คือร่ายยืมมายืมมาคือร่าย ต้องให้เมียได้เงินรุ่น รุ่นนี้เมียเชียวกันรุ่น ข้างแน่เนาะคือพ่อกระดาษเนาะ นักกระจายแล้วพ่อพิจารณาแล้วเนาะ
จ้าปู
หมดยัง มาทางนี้ว่ะ มาทางนี้มาเร็วเร็วเร็วด่วนเร็วคนดังน่ะ นายธันวาแมวนั่งเอาแมวขึ้นนั่ง ได้เรื่องมันจะนั่งนะลูกนะ
จ้าปู
นั่งสกุลแมวย่างว่าจ้ะ ร่วมบุญกับองค์ปู่2,000 บาท
เดี๋ยวปูตูปู
จากเคลียร์เอกถอดแหวนคือนี่ก็ไม่จ่ายเพราะไม่ได้เป็นหนี้ใครว่าจ้ะเนาะ
ขาเจ้าขาเจ้า
ขอให้นายธันวาแมวดังเนาะขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญนะลูกกูนะโอ้ปากหวานนะ พักแน่นะพ่อกระดาษมาค่ะ นายขนมชุรินถวายองค์ปู่ 2,000 บาทแม่ครู500น้องวัน500เอาหรือยัง
ชุลีพร จ้าปู
หักแล้ว ว่าโอ้เดี๋ยวจะของมาคู่ ถ้าจะของมาคู่เขาพอจะของพันอื่นนั่งกองกอยหักตัว จึงหัวคิ้วมองดู อยากจะพอเอา เอามาคู่กันหันคือกัน อันนี้นายฉลองก่อนฉลองสนามวันนี้ขอถวายองค์ปู่2,000 บาทนะ ให้ร่างด้วยว่าท่านผมก็ว่าแวะแวะให้500 บาทให้อึนางกองก่อน คู่ติดตามมาคู่ว่าท่านโอ้คือขากหนึ่ง
ข้าบอก 970ปู่
ข้าวบอก970ทำไมไม่เขียน907ล่ะอึนางกองก่อนว่าท่านโอ้จะให้บอกคักหลายขอ แล้วเอาข้างมือเก่าเถอะเนาะ แล้วแต่บ่วงแล้วแต่บุญซื้อข้างกับตัวหัวจักกลับเอาแล้วเป็นอย่างนั้นเองไงบอกได้ยังไง
อืมนั่นแหละ ครับผม ครับผม
พอบอก970ยังไง907เลยเนาะ อย่าชื่อแล้วมันต่ำโตหูจักบ่ ต่ำหูจักกลับแล้วมาหัวกลับหัวขวางขึ้นได้ไหมหากันเถื่อก็ได้เนาะ
บ่ เขา
จงพิจารณาไม่ยังอื่น
เขาจ่ายเครื่องเดียว
โอ้ เข้าใจเองเนาะ ไม่อย่างนี้เอ้ย บุญมือจะกำบังแล้วเนี่ย
ครับ
นักปืนแค่ยังเงี้ยล่ะ
เออ
วดเอากันตัว มันก็เป็นอย่างหรอกเพราะเขียนเต็มไปเลย งวันนี้ให้ยึดไปจับรถให้ยึดไปจับ
มันไปจับ
ลอตเตอรี่เขาก็ท่านว่าบอก
โอ้ยลอตเตอรี่ก่อน
ย่างจะปู
ว่ามันยานี่40ใบ
เขาคือบ่ขาย
เขากำลัง
เขายังบ่ทันมา
กำลังผลิตอยู่ปู่
เขาผลิตอยู่
ผลิตบ่
ครับ
พุ่นละวันที่7พุ่นละเขาจึงสิมา
บ่
เบิ่งโลด
วันที่เกิด
ครับ
เจ้ามือเอ้ย ลอตเตอรี่เอ้ย มาขายให้เงินจะได้วันที่เกิดนั่นน่ะ
อืม 7
พอทั้งกองไว้ มึงจักบ่ทั้งกองคือไร
ครับ
เก็บศูนย์
70
คืออย่างอื่นเขาจะออกเอาเก็บศูนย์เนาะ ทั้งกองเก็บศูนย์มาให้เงินจะได้จัก19ใบ
7
เก็บศูนย์ทั้ง19ใบเอามาให้เงินเด้อวันที่เกิด
ผมเป็นประเดี๋ยวตัวนี้ล่ะ
เอามานะ
ดึงมาโลด ครับ
เก็บสิบเอามา19ใบนะนี่นะ
ครับปู่
ครับผม
เอาจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายด้วยกันนะลูกนะเอานายขนมก่อนจะลงสนามก็เหมือนกัน ก่อนจะลงสนามวันนี้ก็ฟังยาก่อนเหมือนเดิมนะลูกนะใครบอกให้ติ้วเขาก็ต้องถามเขาก่อน นะเข้าใจโอเค มาทางนี้อีก ของใคร
นางราตรี
อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขืออื่นนางราตรีพลเจริญผลเจริญพร้อมครอบครัวแต่งตัวอีพอ5,000 บาท คือเด็กๆแต่งตัวอย่างนี้ อันนี้คือใต้โต๊ะนะเนี่ย
เงิน เงินไต่โต๊ะ
อันนี้คือใต้โต๊ะนะลูกไม่ใช่บนโต๊ะใต้โต๊ะเขาต้องวางไว้ตรงนี้นะลูกนะ เนี่ยนะพ่อกระดาษจะไม่ดึกยืดร่ามาค่ะ นางราตรีผมเจริญขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานะลูกนะเฮงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนั่นน่ะสมคือเจริญผลเจริญ จักวะ อันนี้
ลูกของเสกจะปู
เนี่ยคือเองเนี่ยอยู่ ไม่ใช่เอกบ่เนี่ย
ลูกของเสก
บางครั้งบ่เนี่ย
บ่จะปูยังบ่ได้เงิน
ว่ามันคือใจงากต่างมันเคยกับ
จัดการในปู
ว่าให้คือก็หายากด้วยก็คือหาเงินมาแค่หนึ่งเมิดเว้นแต่ว่าหลายวงผมไม่บอกเยอะอีกก็ได้
เก็บนำบ่ทันทันอยู่
คือพวกคือเกินท่วงเอาน้ำคือใจหนักใจ
ไปได้เก็บเขาก็ได้นำหา
คักแม่ก็ร้อง เกี่ยงลิ้น นึกร้องให้เกี่ยง